นี่คือข่าวดีของคุณในเดือนธันวาคม 2565 ค่ะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ สับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนธันวาคมคืออะไรคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ ว้าว ดูจากพลังงานข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือการเปลี่ยนแปลงนะ ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดี จุดที่แฮปปี้จุดที่มีความสุขนะต้องบอกว่าชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนธันวาคม 2515 นะ เปลี่ยนแปลงแล้วจะเป็นอย่างไรขอพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบเพื่อบอกหน่อย โอ้โห ต้องบอกเลยนะว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จนะ ในเรื่องการงานมีโอกาสว่าคุณอาจจะได้เปลี่ยนตำแหน่งนะได้โยกย้ายเปลี่ยนที่ทำงาน หรือว่าได้ปรับระดับได้เลื่อนระดับเลื่อนขั้นนะคะมีโอกาสเติบโตนะคะการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่การเติบโตในเรื่องของการงาน บางคนหวังเรื่องของการ หางาน ก็มีโอกาสว่าคุณจะได้เปลี่ยนแปลงงาน หรือว่าได้โอกาส มีงานทำนะได้งานใหม่ และงานใหม่จะทำให้คุณเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยนะใครที่หวังอาจจะเป็นฟรีแลนซ์นะคะหรือว่าทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสว่าการเปลี่ยนแปลงนี้นะการเปลี่ยนแปลงนี้หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะส่งผลให้ ธุรกิจหรือว่างานที่คุณทำเจริญเติบโตก้าวหน้าแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงด้วยนะในเรื่องของการเรียนเช่นเดียวกันนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะ ซึ่งจะนำพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ นำไปสู่การเรียนจบสอบผ่านสอบได้นะคะหรือบางคนอาจจะมีโอกาสสอบติดนะคะสอบผ่านนะสอบได้มหาลัยที่คาดหวังสอบผ่านเข้าทำงานที่มุ่งหวังสอบติดข้าราชการนะคะมีโอกาสที่จะ การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จนะคะพูดง่ายๆในเดือนธันวาคมมันมีการเปลี่ยนแปลงและนำพาชีวิตคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการเงินนะเมื่อมันมีความสำเร็จแบบนี้เปลี่ยนแปลงแล้วการเงินก็ดีขึ้นไปสู่จุดที่ดีขึ้นอะไรที่รู้สึกติดขัดหมดสิ้นไปมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่อยๆเจริญเติบโตก้าวหน้าดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะต้องบอกเลยเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่ดีของคุณนะจะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆมีการเปลี่ยนแปลงที่นำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จส่วนในเรื่องของความรักนะใครโสดอยู่มีโอกาสจะเปลี่ยนสถานะมีคนเข้ามาเปลี่ยนสถานะคุณนะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสเลยว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างซึ่งจะทำให้ดวงความรักของคุณเข้มข้นเข้มแข็งและดีงามมากขึ้นนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วมีโอกาสได้แต่งงานนะคะมีโอกาสมีลูกมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่อีกจุดหนึ่ง